วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ลูกๆหลานๆ ได้มาทำบุญ วันตายของแม่กิมเฮียงจงสุวรรณอาม่าแต่เลี้ยงพระข้างใน อันนี้เอาของมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ทุกๆคน เตี่ยแม่ อากงอาม่า